จบอีกหนึ่งชุดครับ All New 2020 แซมเลดฉากเลด นะฮะรอๆเลยชุดนี้ราคา21,000นะฮะ แต่ผู้ชมไม่ใกล้ จบเลยทีนี้ ขอบคุณลูกค้าจากอ่างทองมากทีนี้ เดี๋ยวแซมเลดหัวเลดแล้วฉากเลด หล่อนะครับตัวนี้ โอเคเรียบร้อยครับตรงงานครับผมช่างบึ้งคอกซิ่งครับ อันนี้หัวสองซอนนะ เกือบสองซอนเลย โอเค เรียบร้อยครับผม